สวัสดีครับช่างครับ
ครับผม
อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมก็เป็นผู้จัดการอู่บัวแดงการช่างครับผม
อยู่ที่ร้านนี้ ทำอะไรบ้างครับ
ก็พวกเครื่องยนต์พวกช่วงล่างระบบดัมลากลูกลากพ่วงครับผม
ครับเบรกนี่ทำไหมครับ
เบรก
เบรก
ก็คือทำหมดอะครับ
ทำหมดอ่าช่วงล่างใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
เอ่อเห็น ทำอ่าดัมรถกระบะนี้ก็ทำใช่ไหมครับ
ครับติดตั้งต่อดัมครับผม
อืมอันนี้ราคาเป็นกันเองเลย
ครับผม
ปกติลูกค้าจะเยอะไหมครับ
ก็เยอะครับผมเยอะเยอะ
แต่ว่าช่างนี้เพียงพอใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ราคาเห็นว่าย่อมเยาใช่ไหมครับ
ครับผมราคาย่อมเยาคุยกันได้ครับผม
ก็ คุยกันได้
ครับ
สำหรับ คนที่มีรถเก่าๆที่ไม่มีแรงที่จะไปเข้าศูนย์ใช่ไหมครับก็สามารถมาที่นี่ได้
ครับผม ครับครับ
แล้วก็ถ้าบางที เจ้าของรถเขามีอะไรอยู่แล้วสามารถให้ช่าง เปลี่ยนให้เฉพาะค่าแรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผมได้ได้
ทำอะไรมาเอง
ครับผมได้ได้
อ่าช่างก็เปลี่ยนให้
ครับผม
โอ้อย่างนี้ก็ง่ายสิครับ
ครับผม
ถ้าไปบางไปบางอู่นะครับต้อง ต้องรอค่าเขาสั่งอะไรมาบางทีเป็นสัปดาห์บางทีก็ครึ่งเดือน อันนี้ก็สามารถ ยกอะไรมาให้ช่างเลยได้ไหมครับ
ครับผม
ได้เนาะ
ครับผมเอาตามความสะดวกครับผม
ครับช่างมีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปดสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสามครับผมช่างจี๊ดครับ
ครับ อ่าร้านตั้งอยู่ช่วงไหนครับ
ช่วงเส้นหนองบัวแดงบ้านหนองหอยครับ
ครับอ๋อออกมานิดเดียว
ครับตำบลหลวงสิริครับ
เลย ครับเลยเลยทางแยกไปบ้านหลวงนิดเดียว
ครับประมาณสามร้อยเมตรครับผม
ครับผม เอ่อช่างครับที่นี่มีช่างประจำอยู่ กี่กี่กี่ท่านครับ
อ๋อก็ สี่ท่านครับ
สี่ท่านเนาะช่าง
ครับผม
ช่างประจำอยู่สี่แล้วมีจะ ถ้าใครอยากจะมา ชมก่อนนี้ได้ไหมครับแบบมาสอบถามก่อน
โอ้ได้ได้ครับ
ถ้าบางท่านอาจจะยัง
ตามสะดวกลูกค้าเลยนะครับ
บางท่านอาจจะยังไม่มีตังค์อ่ะมาถามราคาไว้ก่อนได้ไหม
ครับครับได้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 
อ๋อได้เนาะ
ครับผม
ก็คือจะบริการเต็มที่
ครับผม
ครับ แต่ว่าผมจะเห็นบางร้านนะครับบางร้าน ลูกค้าไปถามแล้วไม่ได้ซ่อมอย่างเงี้ยเขาก็จะ ทำท่าไม่พอใจใส่ลูกค้าอย่างเงี้ยแต่แต่ที่นี่ไม่มีใช่ไหมครับ
<laughs> ครับครับ ไม่มีไม่มีครับผม
อ๋อครับผม
ครับ
แล้วก็แนะนำลูกค้าได้
ครับผม
ว่าสาเหตุเกิดจากตรงไหนแล้วก็จุดไหน
ได้ได้ครับผมได้ครับ
ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะ เอาไปลงให้นะครับว่า
ครับ
เผื่อเพื่อนๆหรือว่าชาวอำเภอหนองบัวแดงของเรา อยากจะ หาอู่ที่มั่นใจทำช่วงล่างสัก อู่นึงหรือว่าอยากจะทำดัมกระบะดัมก็มาได้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผมได้ครับได้ปรึกษาก็ได้ครับ
ปรึกษาได้
ครับ
ปรึกษาโดยที่ยังไม่ต้องตกลงว่าจะทำไม่ทำใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ก็รับปรึกษาเรื่องช่วงล่างช่วงรถดัมใช่ไหมครับทำดัม
ครับครับ
ทำเครื่องยนต์ได้
ครับ ครับผม
โอ้สุดยอดครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ